สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ครับ เป็นวันแจกข้าวหาพ่อตานะครับนี่กำลังใส่บาตรกันอยู่ที่วัดบ้านบอนเขียวนะครับ ตำบลนาขามอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ มีคุณป้าใหญ่ใส่บาตร อายุวัดนี่เพิ่นใส่บาตรจังซี่บ่ครับก่อนพระบ่ครับ
ก่อนพระ
ก่อนพระ
เพราะว่าจังบ่อัง
อันใดวะครับ
จังบ่อัง
จังบ่อัง
ต้องสวดอัน <coughs> ย่ำสวดเพิ่นสวดก็สาวาเขามีสมาธินั่งเลย
อืมครับ
แต่ว่าทนเตือนทนเตือน
ครับ เป็นของ อันนี้ของโฮม
อันนี้เตรียมถวาย
ของโฮมคืออะไรครับป้าแตง ของโฮมอ๋อชาวบ้านเอามาร่วม อ๋อ ชาวบ้านเอามาร่วม
โอ้โหเรื่องนี้นะ
อ๋อครับ <laughs> ของ ครับ ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์อันนี้ของคุณจิ๋ม อยู่ขอนแก่นฝากมาร่วมทำบุญครับ
ครับมา
อันนี้ของคุณจิ๋มครับ ขอบคุณสาธุนะครับคุณจิ๋ม ที่ขอนแก่น
ขันใหญ่มานำมาตั้งขันแค่เพิ่นนั่นน้ำโมนั่งกัน
นะนี่ครับ
ใส่ถาด
นี่ครับ ดูเลขเงินคุณจิ๋มก่อน ดูเลขเงินคุณจิ๋มก่อนนะ นี่ ครับ นี่พ่อตาครับ วันนี้แจกข้าวครับ อ่ะป้าเครือจะได้ออกกล้อง
เป็นดาราเหรอ
ให้ป้าเครือออกกล้อง นี้ยายเขาเอามาโฮมด้วยครับ เอามาร่วม นี่คือลุงครับ คุณลุงใหญ่ อันนี้คือป้าจันนะครับ เป็นพี่สาวคนโตของตระกูลครับ วันนี้ทำบุญแจกข้าวหาพ่อตานะครับ คุณตาน้อยพลเยี่ยม คุณตาสมจิตพลเยี่ยมครับ นี่คุณป้าใหญ่ ป้าจันครับ ลูกสาวคนโตของคุณตาน้อย สมจิตพลเยี่ยมครับ ชาวบ้านก็นำหมอนมาร่วมทำบุญด้วยนะครับ คุณป้าจัน คุณลุงพันธ์ ลูกสาวคนโตกับลูกชายคนเดียวของคุณตาน้อยครับ ชาวบ้านมาร่วมทำบุญด้วยนะครับ ก็นำหมอนนะครับ แล้วก็ปัจจัยนะครับมาร่วมด้วยครับ ตอนนี้ก็กำลัง ใส่บาตร นะครับ วัดโพธิสมพรบ้านบอนเขียว ตำบลนาขามอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ก็ช่วยกันจัดอาหารนะครับถวาย ภัตตาหารเช้าหลวงพ่อครับ ครับ ทำบุญแจกข้าวหาคุณตาน้อยคุณพ่อสมจิตพลเยี่ยมนะครับอันนี้คือภัตตาหารเช้าที่จะถวายหลวงพ่อเช้านี้ครับ ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับที่บ้าน บ่อนเขียวตำบลกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ชาวบ้านก็นำหมอนนำปัจจัยมาร่วมทำบุญด้วยครับ เป็นบุญแจกข้าวหาคุณตาน้อยสมจิตพลเยี่ยมครับ อันนี้ คุณป้าอันนี้ผ้าเข่า ครับ อยู่ที่วัดนี้จะใส่บาตรก่อนนะครับ ใส่บาตรก่อน อันนี้คือกองบุญ ที่ชาวบ้านนำหมอนมาร่วมถวายครับ ทุกคนที่มาจะถือหมอนมาด้วยทุกคนเลยนะครับ เอามาโฮมก็เรียกว่าเอามาโฮม อันนี้คุณป้า สะใภ้คนเดียวของ คุณตาน้อยครับ คุณครูรองไรพลเยี่ยม อันนี้หลานสาว ทนายอ้อม <laughs> ทนายสาวนะครับนี่เป็นทนาย อันนั้นหลานชาย ผู้จัดการแอม ดูอันนี้กองบุญนะครับ นี่คือคุณลุงครับ ลูกชายคนเดียวของพ่อตาน้อยครับ ผู้จัดการ TOT ครับ บรรยากาศภายในวัด อันนี้คือภัตตาหารเช้าที่จะนำขึ้นถวายหลวงพ่อครับ
อาจิว่าแต่งแล้วตัวเนาะ
ส่วนในเข่งนี้ก็เอาไว้แจกให้ผู้ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ นำไปรับประทานที่บ้านครับ เดี๋ยวเสร็จพิธีแล้วเราก็บางส่วนก็จะร่วมรับประทานอาหารกันอยู่ที่วัดครับ นี่คือบรรยากาศภายในวัดโพธิสมภร บ้านบอนเขียว ตำบลนาขาม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทำบุญแจกข้าวหา พ่อตาน้อย คุณพ่อสมจิตพลเยี่ยมครับ นะครับ บรรยากาศภายในวัดตอนนี้หลวงพ่อยังไม่ได้ขึ้นมาบนศาลานะครับ พระคุณเจ้ายังไม่ได้ขึ้นมาบนศาลา ชาวบ้านมาเจอกันก็คุยกันครับ ทักทายกัน นะครับก็มีแต่คุณแม่คุณยาย มาร่วมนะครับ คุณพ่อคุณตา มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ นี่อันนี้คุณลุงใหญ่ ประจำตระกูลลูกเขยคนแรกครับ
ทดสอบ
ไปตามก่อนตามลุงใหญ่หันหน้าใส่กล้องด้วยเด้อเนี่ย <laughs> คุณลุงใหญ่ครับอันนี้ครับ
ครับขอสวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนกับห้องสตาร์ในมื้อนี้
มีช่อง YouTube ด้วยนะนี่ <laughs> เจ๊ขาพารวยครับ
นะครับกับมาได้ ร่วมทำบุญนะครับเพื่ออุทิศบุญกุศล
<laughs> คุณลุงใหญ่ครับ
หาผู้คนรับกับคุณพ่อสมจิต พ่อเดียวนะครับทางครอบครัวของคุณแม่
ลูกเข ยใหญ่ของตาน้อยครับ
สมจันทร์นะครับคุณพ่อถาวรที่ข้ามนะครับถือว่าเป็นเจ้าภาพนะครับในเรื่องเป็น
คุณลุงถานี่ดีมากๆกับน้องๆเลยนะครับผมเองก็เป็นน้องเขย
ทำบุญแจกข้าว เนาะกับพี่น้องกับท่านแล้วเรียนแล้วงานเนาะกับเรียนไปตาม
ครับ
นะครับเปิดไปแล้วแล้ว
ครอบครัวเราก็จะ
เนาะสนับกับ
รักกันสามัคคีกันดีมากครับ
เข่ากับช่วงนี้เนาะกับเบาบางนั่นแหละแต่อยู่ข้างบ้านเขาก็ยังเต็มอยู่
ตอนนี้พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วนะครับ
ผู้ใดเอาขึ้นมาแล้วก็
คุณยายก็ไปเมื่อปีที่แล้วปีนี้คุณตาก็ตามไปครับ
สบายใจหน่อย พาฟ้าว่าคนสิตก ผู้ละคน ตามไปเมื่อซ้อมเมื่อจริงๆเอา
ตอนนี้ก็เหลือแต่ลูกๆหลานๆก็ต้องดูแลกันนะครับรักกันสามัคคีกัน
เฮ็ดตาม อันนี้แหละนะครับพอบางคนก็อยากคนก็มา ผมกลับมาท่านแล้วหรอก ให้มันเดินทงอยู่ทางอ่ะ
ลูกสาวหลาคุณตาน้อย
นั่งตะลดเกี่ยวพี่น้องปีนี้
อัยกา
แรงงาน
รอยู่บุรีรัมย์ครับ
กับบ่ค่อยมีงาน ก็ถือว่าบ่ค่อยมีงาน หน้าให้สองให้กับหารถเกี่ยวที่ ก็ถือว่าเรากับประชาชนเฮาปีนี้ บ่อยากใส่แรงงาน ผ่าตะลดเกี่ยว จมกัน
พิธีกร
ผู้ละคนกับเป็นเจ้าของรถเกี่ยว ตื่นขึ้นกับนั่งตะลดเกี่ยว เสือซื้อคนว่า ก็ เป็น ลูกบ้านตามติด นะครับสำหรับ พี่น้องนะครับผู้ที่เทียนหน้าหลายจะน้อยกับล่อๆไปล่อรถเกี่ยวกับ สามมือหรือสี่มือไข่ทุกคนนี่แหละ ไปไถได้เกี่ยวได้หอบหนึ่งสองหอบน้อยก็ว่านั่นว่านี่ผู้นำก็นำอยู่ว่าสั่นนั่น เปลี่ยนไปตามที่ตามข้อ ครับสลับนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับสำหรับลูกหลานแก่ข่าวข้าว นะครับตัวนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่27ของเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2566นะครับกับมือนี้กับเป็นมือนะครับซื้อหาคำกับมือลอยกระทง โดยเฉพาะผู้ที่มีลูกหลาน นะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับการไปเที่ยวการเที่ยวงาน หรือว่าลอยกระทงนะครับ กลับไปวนกับพวกเป็นยังดอก